ผมเป็นแกนนำคนเสื้อแดงที่มีคดีมากที่สุด เข้าคุกออกคุกมากที่สุด
ครับ
ถูกใส่ความกล่าวหามากที่สุด แต่ว่าผมเนี่ยผมรู้ว่าผมทำอะไร ถ้านายกทักษิณไม่ดูถูกเหยียดหยามผมจากการพูดในวงที่ฮ่องกง ผมก็ยังกลืนเลือดของผมอยู่ แต่ว่าผมนี่กลืนจนกระทั่งมาจ่อที่คอหอยแล้ว
ครับ
การดูถูกเหมือนกวางเส้นสุดท้ายมันได้สำลักเลือดออกมา
อืม
ขาดปีเดียว ผมกับนายกทักษิณก็ครบสามสิบปี
ครับ
ยาวนานมากเกินกว่าครึ่งชีวิตของผม
อืม
ผมก็อย่างที่ผมสรุปบอกว่า ว่าถ้าแท้นายกทักษิณท่านไม่ใช่นักต่อสู้ไม่ใช่นักประชาธิปไตย
อืม
ท่านคือพ่อค้า
ครับ
และพ่อค้านั้นคือตัวตนของท่านอย่างแท้จริง
อืม
ในวันที่ท่านต้องการอำนาจในวันที่ท่านต้องการประโยชน์
อืม
ทุกคนที่ร่วมสู้กันมาท่านจะไม่ฟังท่านจะเอาผลประโยชน์เหมือนกับที่ว่าวันที่เป็นรัฐบาล คู่ต่อสู้ไม่ว่ากลุ่มทุนหรือบรรดากลุ่มการเมืองต่างๆล้วนแต่ไปอยู่แวดล้อมนายกทักษิณ
อืม
เรากลายเป็นคนนอกผมเนี่ยนะครับได้ปล่อยวางแล้ว ผมกำหนดชะตาตัวเองแล้ว
อืม
แยกกับนายกทักษิณโดยสิ้นเชิงและไม่มีวันจะหวนกลับไปอีก